<laughs> อยากจะให้คนทางบ้านมาเรียนกับครูมาก <laughs> ใจเย็นเราอะอยากพอเราอยากปุ๊บเป็นไง <laughs> เราเป็นยังไงเราอยากให้เป็นจุดจุดจุดนี่ไงเราอยากให้เขาเป็นเราอยากให้พ่อแม่ได้เราอยากให้ตายายที่ช่วยเราเลี้ยงอะเขาเลี้ยงในเวอร์ชั่นที่ถูกใจเราอะเราไม่ยอมรับว่าแม่เราเกิดคนละ gen อะเราต้องยอมรับแล้วเข้าใจเขาว่าเขาไม่ได้มี YouTube นี่คือการเอาแต่ใจนะเพราะอะไรมันคือการอยากได้ดั่งใจเนี่ยอยากให้พ่อแม่มาเรียนจังเลยเหมือนเป็นแค่ความอยากของฉันแต่เปล่าเลยเราทุกข์กับพฤติกรรมของตายายแปลว่าเรากำลังอยากสั่งให้เขามาเป็นดั่งใจเราถ้าเราไม่ทุกข์ขนาดนั้นแปลว่าเราเป็นเวอร์ชั่นที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้อง เป็นเหมือนเราและมาเรียนเหมือนเราหรือเราไม่ยอมรับอยู่แบบนั้นคนเดียวที่ทุกข์ก็คือคุณแล้วคุณก็จะไปสร้างให้ลูกคุณอ่ะเห็นเวอร์ชั่นที่คุณไปด่าแม่หรือไปไม่พอใจอะไรก็ไปโวยวายแม่อย่างเงี้ยป้าเขาดูเราอยู่นะคุณเจเจระวังด้วยเนาะปรับใจตัวเองดีๆเกิดจากการที่เราต้องยอมรับก่อนอันดับหนึ่งเลยแต่ก่อนจะยอมรับต้องทำอะไรรู้ไหมเป็นเส้นบางๆระหว่างก่อนยอมรับคืออะไรรู้ปะเห็นค่ะโกรธแต่ไม่ได้เอ้ยไม่ชอบแต่ไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยคือเรายอมรับอารมณ์เหล่านั้นก่อนที่จะยอมรับ แทรกนิดเดียวมันมีก่อนหน้านั้นคือเห็นเราต้องเห็นอารมณ์ก่อนไหมถ้าเราไม่เห็นอารมณ์เราจะจัดการตัวเองได้ไง และประเด็นคือเรายังไม่เห็นอารมณ์ตัวเองเลยแล้วลูกเราจะรอดเหรอ เรายังไม่เห็นอารมณ์ลูกเหมือนกันเพราะเราก็ไม่เคยเห็นอารมณ์ตัวเองและไม่เคยเห็นอารมณ์ใครเลย เข้าใจปะเราบอกว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะรู้ตัวนะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนนั่นคือการรู้นะรู้แต่ไม่เห็นนะจังหวะนั้นที่มันร้อนขึ้นมาคุณไม่ทันเห็นเลย มันปึ้งปั้งไปแล้วตีไปแล้วสมมุติคุณตีลูกไปแล้วแล้วคุณมาบอกขอโทษนะที่ตีขอโทษนะขอโทษนะที่เอามีดแทงเธอไปแล้วขอโทษนะเธอไม่เจ็บหรอกเนาะตอนนี้หายแล้วเนาะเดี๋ยวเป่าๆให้นะคือใช่ว่าน้องเราไปเขกหัวเขาน้องเราไปเขกหัวเขาน้องผิดไหมเห็นแจ้งจริงๆคือเด็กเขายังไม่จัดการอารมณ์ตัวเองยังไม่ได้แล้วประเด็นคือทำยังไงให้เขาจัดการอารมณ์ได้จะได้ไม่ไปเขกหัวคนอื่นต่อล่ะรอบหน้าจะได้แบบระงับใจตัวเองให้เขายอมรับเวลาไม่ชอบแล้วใช้วิธีอื่นในการจัดการเพื่อนจังหวะที่ไม่ชอบแทนที่จะใช้วิธีแบบที่แม่ทำแบบน้อง8 ขวบเมื่อกี้จังหวะนั้นคือเขาเรียนรู้มาว่าแม่ตีตลอดแม่ตีตลอดแม่ไม่ชอบอะไรแม่ตีตลอดดังนั้นกูเลยไปตีเพื่อนในตาเขาในสมองเขามีแต่ภาพจำแบบนี้ว่าถ้าไม่ถูกใจต้องด่าไม่ถูกใจต้องตีเลยต้องจัดการเลยอย่างเงี้ยดังนั้นเท่ากับว่าตัวเขาเองมีชุดข้อมูลน้อยมากเลย มันผิดมากนะก่อที่เขาไม่รู้คนไม่รู้เวลาไม่รู้แล้วหลงทางผิดมากไหมไม่รู้มันไม่ผิดนะแต่ถ้ารู้แล้วและยังทำผิดแปลว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยคุณรู้แต่คุณก็เลือกที่จะทำผิดเหมือนคุณรู้ว่าคุณโกรธแล้วนะแต่คุณก็ยังเอามีดไปแทงเขากูโกรธแล้วกูเห็นแทนที่จะจัดการ ตัวเอง แต่ไปจัดการคนอื่น แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะทำร้ายกลับมาเป็นผลลัพธ์ให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองอีก โลกก็ไม่ชอบคุณ คุณก็จะอยากให้โลกชอบคุณ คุณก็จะไม่ชอบโลก คุณก็จะไม่ได้ดั่งใจว่าคนอื่นมาด่ากูทำไม ใช่ไหมล่ะ มันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วทุกข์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 วนไป ดังนั้นเด็กน้อยที่อายุ8ขวบ9ขวบ10ขวบที่เขาจัดการตัวเองไม่ได้ ก็เป็นเพราะ พ่อแม่ ไม่ใช่สอนแบบทั่วไปนะ แบบ หนูทำไม่ได้นะโน่นนี่นั่นโอ้โหมัน basic ใน YouTube ที่เขาสอนนะมันไม่ใช่เวอร์ชันของนิกกี้อ่ะคุณสั่งลูกให้รู้สึก คุณสั่งให้มันได้ดั่งใจ คุณสั่งให้เขาเป็นดั่งใจคุณ ใครอยากจะสมัครเรียนก็ทักเลยนะ ทักเลยนะ ใครที่อยากเข้าโรงเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกจิตวิทยาการเลี้ยงลูกนะคะ ไม่ให้มีปมทักเข้าไปได้เลยเนาะ